เวลา 15:40 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องนอนเครื่องครัวไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจในการดำรงชีวิตที่บริเวณโรงเรียนดอนเมืองจตุรจินดาซึ่งจัดตั้งเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวของผู้ประสบอัคคีภัย จากเหตุเพลิงไหม้บ้านพักอาศัยชุมชนตลาดใหม่ดอนเมืองซอยช่างอากาศอุทิศ 4 เมื่อคืนวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งได้รับความเสียหายทั้งหมด 45 หลังคาเรือนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 6 คนไม่มีผู้เสียชีวิต ในการนี้องคมนตรีได้เดินทางลงพื้นที่บริเวณที่เกิดเหตุพร้อมกำชับพร้อมให้คำแนะนำกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือและพูดคุยให้กำลังใจกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดอัคคีภัย โดยสำนักงานเขตดอนเมืองได้ออกหนังสือรับรองผู้ประสบอัคคีภัยและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมากล่าวกับประชาชนให้ได้รับทราบต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตาต่อพสกนิกรตลอดมา